ครับมาติดตามฟูโซ่ครับ220นะครับ เข้าอู่สีช่างเดนะครับ
ปี66ถึงจะได้ฉีดครับ
<laughs> เข้าอู่สร้างดีครับ
โอ้สร้างเดียวผมตั้งใจแล้ว
TE 1250 220แรง นี่ขี้ง่ายป่ะครับ แล้วไปเลยครับ แล้วไปเลย
คิดว่าเกี่ยวขอดอเนี่ยนะ
เกี่ยวขอตัว
เราจะเอาไปแก้ขอดอ
<coughs> เกี่ยวขอตัวเป็นทีเดียว
อีกไม่นานเกินรอครับดู
โป้ถึงขั้นโป้แล้วครับ
ข้างหลังคาครับ
โป้ตั้งแต่ข้างหน้าใส่ยังครับข้างหน้า
นี่ครับ ข้างหน้าไส้เหลียดครับ
ใส่เลด
เพราะว่าแต่งนอกครับท่าน
โอ้เลดประชุด แจ้งนอก
เนี่ย
อันนี้เลยประตูนี่ใส่ยัง
ประตูทุกอย่างก็น่าจะเป็นเลดครับ
เป็นเลด
กระจกกับเปลี่ยนใหม่ครับ
หน้าใส่อยู่ครับ
แม่นครับเพราะว่าท่อก็แล้ว
โอ้ ท่อก็แล้วครับ
ท่อแล้ว
ท่อแล้วเลยครับ เราชี้ไปเลยครับสีไปเลยแล้ว ท่อแล้วแล้ว
ก็จะมาหลายนะครับเหลือแต่อะไร แต่งสวยแต่งรอ
เดี๋ยวเสริมรอนิดหน่อยครับ220แรงนะครับ ฟูโซ่ อู่สีช่างเดนะครับ เดชาการช่างครับ
Channel
เดชา Channel ครับติดตามเพจติดตาม YouTube ช่อง YouTube เดชา Channel ด้วยนะครับ กระทะนี่เฮ็ดบ่ครับกระ
ถ้าสั่งนอกครับ
ทะสั่งนอกนะครับ กระทะสั่งนอกครับ ข้างในนี่เฮ็ดบ่ครับข้าง
แต่ง VIP ครับข้างใน
ใน VIP
คือค่าแม็กค่าล้อเนี่ยก็เกือบ300,000ครับ เพราะข้างหลังซุ่มล้อจะเป็นเหรียญครับ
โอ้ช่างสีเอาเป็นเลดไปครับ อันนี้ก็เลดนะครับ อันนี้ก็เลดครับเลด
โจ้ถามปุ๋ยกันนะมันมักเคยแนะนำมาก
เลดครับเลดอันนี้ก็ใส่เลดนะครับซุ้มล้อ <coughs> กองเปลี่ยนมาครับกอง
ลองทำการพุ่งเลย
นะ <laughs> กองเปลี่ยนมาครับ น่าจะเป็นเลดนะครับ ที่เป็นเลดครับ ทางน้ำมันก็เลดครับ ล้อก็สิเลด เอาก็จะถอดฟ้ากล่องออก
ยกหัวบ่ได้
ยังหัวไปเลย
เกะกะ
สีเดียวครับสีเดียวครับเริ่มทำ
ว่าจะเป็น เขียวสลับขาวออกมุกๆจังหน่อย
ขาวของมุก
แม่นมาจังติดตาม
บ่ใส่กากเพชรบ่นี่
มุกครับบ่ใส่กาก
มุกคือบ่ใส่กาก
แม่น
โอ้ติดตามครับ
แต่กากเพชรนี่คือมันเป็นรถไทย
รถไทย
ยังบ่เป็นรถนอก
ที่เป็นรถนอก
แม่น
ติดตามครับติดตามเอาข้างประตูนี่ดิ
ติดตามตอนต่อไป
เลดบัดบ่นี่ เลดบัดเลยบ่
ชุดนี้นะจะเป็นขอบเลส
พอเลดบัดเลย
ขอบประตู
กระจกเลดบ่
กระจกบ่เลสครับ
กระจกบ่เลดบ่
บ่เลสบ่เลส
ไฟตาเปลี่ยนไหมบ่
ไฟน่าจะเปลี่ยน
ไฟหน้าก็เปลี่ยน
ช่วงหน้าเปลี่ยนไหมเบิดครับช่วงหน้าเปลี่ยนไหมเบิด
ไหมเบิด ข้างใน VIP
ข้างใน VIP
โอ้โหช่างเดย์จัดให้ครับ เรชาชาแนลครับจัดให้ครับวันนี้ ถังน้ำมันเลยครับก็เป็นตาขังเนี่ย
ทั้งน้ำมันน่าจะเป็นเหรียญ
เป็นเลด
ข้างนอกครับ
ข้างนอก
ข้างนอก
ข้างนอกสร้างนอกนะเก้านอก
อยู่กระบวนการสร้างก่อน
สร้างอย่างเดียวครับนี่ ยกโอ้คันซี ยังดีนะครับ ฟูโซ่ครับเนี่ยก็ TE 15โอ้ย 1250 220 แรง ฟูโซ่นะครับ สองเท่าครับสองเท่า มันเดิมๆเลยครับ เดิมๆเลยครับ เดิมๆครับรถเดิมๆ เครื่องก็เดิมครับไม่ได้ทำอะไร220โทโบ220โทโบ ติดตามครับติดตามตอนต่อไป ถังลม ท่อครับท่อครับ ท่อเฮ็ดจากสถาพรครับ สถาพรท่อเสียนะครับ ท่อสวยครับท่อสวย ท่อสวยมากครับ อย่างเรเดียนนะครับ อยู่แล้วอ่ะอยู่ขั้นตอนการโป้สีครับโป้สี โป้สีนะครับ โอ้ดู เครื่องครับนี่เดิมๆเลยครับเครื่อง โรโบ